Money Management คืออะไร คือ Money Management ของเราเนี่ย เราอยากจะพูดง่ายๆแบบนี้ คือจริงๆ เราอ่ะเพิ่งมารู้จัก Money Management ตอนที่เล่นมาได้สักพักหนึ่งอะสักพักหนึ่งก็คือโดนจนจะหมดตัวนั่นแหละ ถึงเพิ่งรู้จัก Money Management Money Management ถ้าภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยนะ อย่างที่เราคิดอย่างเงี้ย ก็คือวางแผนยังไงไม่ให้หมดตัวนั่นแหละ หรือมีวิธีเอาคืนหรือแก้เกม ไม่อยากให้มองว่าเอาคืนด้วย อยากให้มองว่าเป็นวิธีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเทรดได้ต่อเรื่อยๆ หรือว่าเป็นการแบ่งโอกาสหรือสร้างโอกาสให้ตัวเองเนี่ยมากขึ้นในการที่จะลองผิดลองถูกหรือว่าหาประสบการณ์ ถ้าเราวาง Money Management ไว้ได้ดีเนี่ย มันหมายความว่า สวัสดีครับวัยรุ่นอยากเทรด TFx ผมตอยนิธิดลนะครับ ถ้าเราวาง Money Management ไว้ได้ดีเนี่ย มันหมายความว่าเราก็จะรู้จำนวนการเข้าออก หรือว่าจำนวนการที่เราเนี่ยสามารถขาดทุนหรือเสียหายเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน คือการวาง Money Management เนี่ย หมายความว่าถ้าตัวเนี้ยเราเข้าไปแล้วเนี่ยมีการถอยกลับหรือผิดทางเนี่ยเราสามารถเอาเงินตัวเนี้ยเข้าไปคอย support ได้ ซึ่งมันจริงๆมันก็จะมีหลายกลยุทธ์ อันนี้เราไม่ได้แนะนำนะ แต่เราแค่ยกตัวอย่างเฉยๆ Money Management ช่วยยังไง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเรามีเงินอยู่ที่ 50,000 บาทใช่ปะแล้วเราเข้าหุ้นตัวหนึ่งไป 50,000 บาท เวลาหุ้นตัวเนี้ยมันขาดทุน สมมุติขาดทุน 50% เลย 50,000 บาท เราก็เหลือแค่ 25,000 ไง แต่การที่เราจะได้เงินคืนหรือเราจะลงทุนต่อเนี่ยเราก็ต้องรอให้ตลาดเนี่ยมันค่อยๆ กลับไปอยู่จุดเดิมหรือที่เดิมถูกปะราคากลับไปที่เดิมเราถึงจะได้เงินคืน แต่ถ้าเรามี Money Management หรือเรามีการวางแผนของเงินเรานั่นแหละว่าเช่นเรามีเงินอยู่ 50,000 เราเข้าหุ้นตัวเนี้ยไป 20,000 พอเราเข้าหุ้นตัวนี้ไป 20,000 ปุ๊บทีเนี้ยมันมีการถอยของราคาหรือผิดทาง คือในเคสที่กำไรเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องวาง Money Management ก็ได้ไง ถ้าเกิดเราเล่นแล้วกำไรอย่างเดียวถูกปะเราอัดอัดอัด Money Management เนี่ยมันจะดีต่อการที่เราเนี่ยเกิดอาการผิดทางหรือว่าเอาไว้สำหรับแก้เกมหรือว่ากู้สถานการณ์กลับมา ถ้ามองอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าสมมติเรามีเงิน 50,000 ใช่ปะเราเอา 20,000 เข้าไปซื้อหุ้นตัวหนึ่งเสร็จปุ๊บมันหายไปเลย 50%มันเหลือ 10,000 บาทใช่ไหมแต่ทีเนี้ยโอกาสที่หุ้นตัวนั้นเนี่ยจะกลับไปราคาเดิมอ่ะมันน้อยมากหรือมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมแต่ถ้าเรามีอีก 20,000 ใช่ปะเข้าไปอ่ะมันจะเป็นเหมือนการคิดถัวเฉลี่ยของราคาทุน อันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์หนึ่งอาจจะไม่ได้แนะนำแต่ละแค่ยกตัวอย่างว่าพอสมมติทุนแรก 10 บาท ตอนเนี้ยมันลงมาที่ 5 บาท เรามีเงิน 20,000 เราเหลือแค่หมื่นเดียวใช่ปะเราเอา 20,000 เข้าไปซื้อที่ 5 บาทใหม่อ่ะทุนมันจะมาที่7บาท50 ตังค์ เพราะฉะนั้นเวลาราคาเราคาดหวังว่าเงินทุนเราจะกลับมาเท่าเดิมอ่ะเราไม่จำเป็นต้องรอให้มันไป 10 บาทไงมันกลับมาที่7บาท50 ตังค์เราก็ได้เงินคืนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ Money Management ที่ดี หรือจริงๆสำหรับคนที่เล่นฟิวเจอร์เนี่ยเหมือนเราก็จะคำนวณ sizing ได้ว่าเราจะเล่นอ่ะกี่ contract หรือเราอ่ะจะโดนได้เท่าไหร่ ซึ่งไม่ใช่ว่าเรามีเงินเท่านี้เราอยากเล่นเท่านี้ เรามีเงินเท่านี้เราจะเข้าเท่านี้โดนโดยที่ไม่รู้ว่าโดนมากโดนน้อยเหมือนที่เคยเล่าไปในเพจ Facebook เหมือนกันอะทีแรกเราดูมีเงินเยอะใช่ไหมพอเราโดนเรารู้สึกว่าเอาคืนได้เอาคืนได้เพราะเรามีเงินเยอะแต่พอโดนไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มี Money Management เนี่ยกว่าเราจะมารู้ตัวอีกทีเนี่ยกว่าจะกู้พอร์ตคืนหรือสร้างสถานการณ์กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยอันนี้มันจะยาก อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของ Money Management โดยคร่าวๆ ซึ่งจริงๆอ่ะเราสามารถออกแบบได้ในหลายรูปแบบมากเลย อันนี้ก็จะแล้วแต่คนด้วย ก็คือสรุปอย่างนี้แล้วกัน สรุปว่า Money Management เนี่ย ถ้าเรามี Money Management ได้ดีเนี่ย เราก็จะวางแผนการเทรดอะได้ดีขึ้น เพราะว่าเราอะก็จะรู้ไงว่าเรามีจำนวนเท่านี้จาก 100%น่ะ ตอนเนี้ยเรารับความเสียหายได้เท่าไหร่ เราไม่ควรรับความเสี่ยงได้เกินเท่าไหร่ คืออย่างน้อยเนี่ย ถ้าเราได้มีโอกาสในการกู้พอร์ตเนี่ย มันจะดีกว่าที่bet แบบครั้งเดียวหมดเลย หรือว่า 3 ครั้ง 4 ครั้ง ถ้าเราวาง Money Management ได้มากแค่ไหนเนี่ย ในครั้งแรก ๆสำหรับมือใหม่เนี่ย มันก็จะเป็นโอกาสที่เราอะเก็บประสบการณ์ได้มากขึ้นเท่านั้น ถึงแม้เราจะพลาด 10 ครั้ง 20 ครั้ง เราก็ยังมีเงินพร้อมที่จะสู้ถัดไปไง แต่ถ้าเราเก่งขึ้นใช่ปะ Money Management น่ะ เราอาจจะทำให้มันแบบเสี่ยงมากขึ้นก็ได้ไง เพราะเรามีประสบการณ์มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าตอนเนี้ยเราเป็นมือใหม่ มันอยู่ที่ว่าความสามารถในการเทรดของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน แล้วก็วาง Money Management เนี่ยไว้ได้ดีแค่ไหน ก็ Money Management ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน